ชื่อเรื่อง เธอยังโดดอยู่ที่นั่น เล่าโดยคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พี่ขับวิน เล่า แถวคลองท้ายหมู่บ้าน รู้ไหม ทำไมถึงไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืน มันมีสะพานเล็กๆ ข้ามคลองไม้เก่าดูไม่มีอะไร แต่ใครๆก็เล่าว่า ยังมี เธอ กระโดดลงน้ำที่เดิม ทุกคืนย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ ออน ผิวขาวผมยาวสวยเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยได้เธอรักผู้ชายคนหนึ่งจนหมดใจ แต่สุดท้ายถูกทิ้งตอนที่ท้อง อับอายครอบครัว เธอเดินไปตรงสะพานไม้เล็กๆ ตอนฝนพรำแล้ว กระโดดลงไป พร้อมทั้งชีวิตของเธอกับลูกในท้องไม่มีใครรู้เรื่องเลย จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นร่างของเธอลอยอืดอยู่ใต้พงหญ้า ผมพันเต็มหน้าเหมือนหลับอยู่ในน้ำนับตั้งแต่คืนนั้น มีคนเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนหันหลังอยู่กลางสะพาน ตอนกลางคืนดึกๆเสมอๆบางครั้งยืนเงียบบางครั้งได้ยินเสียงสะอื้นแล้ว เธอก็จะกระโดดลงไปในน้ำทั้งที่ไม่มีเสียงน้ำกระเพื่อมมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งลองของ ยืนดูตรงสะพานแล้วถ่ายคลิปไว้ เสียงในคลิปนั้นไม่มีภาพผู้หญิงไม่มีเงา แต่มีเสียงน้ำดัง ตุ้ม แล้วตามด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูว่า อย่าให้ฉันโดดคนเดียว พวกนั้นหนีหัวซุกหัวซุน ไข้ขึ้นนอนซมเป็นอาทิตย์บางคนหูดับไปข้างหนึ่งจนถึงทุกวันนี้พี่วินทิ้งท้ายเสียงเรียบๆข้าเคยขี่รถผ่านสะพานนั้นตอนตี 3เห็นคนยืนอยู่ หันหลังผมยาวถึงเอวหยุดไม่ได้ก้มหน้าเร่งเครื่องผ่าน พอกลับมาถึงบ้านบนเสื้อเปียกน้ำตรงบ่าข้างซ้าย ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกเขาว่า ถ้าเจอเธอ แล้วเธอหันมา จะได้เห็นหน้าที่อาบน้ำตาและเลือด เธอไม่ได้อยากหลอกใคร แต่เธอแค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย และยังรอใครบางคนที่เคยสัญญาไว้ให้มาหา